และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะดิฉันก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานค่ะที่โรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่ ซึ่งได้จับมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเซ็น MOU นำนวัตกรรมแผงรับแสงอาทิตย์ใช้ในโรงแรมเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และคุณมนูญวุฒิผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่รวมถึงตัวแทนของสององค์กรได้ร่วมกันลงนามในข้อตกลงในครั้งนี้ สำหรับโครงการวิจัยดังกล่าวค่ะเป็นนวัตกรรมแผงรับแสงอาทิตย์แบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยชาวไทยเพื่อใช้ในการประโยชน์ของประเทศไทยโดยสามารถคว้ารางวัลจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ในเวทีระดับประเทศและเวทีระดับโลกมาถึง 5 รางวัลด้วยกันค่ะ หลังจากที่ได้รับการวิจัยและพัฒนางานวิจัยชิ้นนี้ค่ะมาตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบันโดยผ่านการทดสอบภาคสนามและมีความพร้อมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ซึ่งเมื่อพิจารณาการใช้พลังงานในการผลิตน้ำร้อนของกลุ่มโรงแรมรีสอร์ทของประเทศไทยส่วนมากก็จะเห็นว่าจะใช้พลังงานไฟฟ้าและก๊าซ LPG หากเป็นระบบขนาดใหญ่ก็จะใช้หม้อหุงต้มค่ะโดยใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันเตาและน้ำมันดีเซลทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงในแต่ละเดือนค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของทีมคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เกี่ยวกับผลงานวิจัยในชิ้นนี้ค่ะ
จริงๆแล้วพลังงานเนี่ยปัจจุบันเรื่องของพลังงานสะอาดที่เราเรียกกันนะครับ ตรงนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าพลังงานความร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะ generate เรื่องของพลังงานจนสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะในเรื่องของโรงงานต่างๆ โรงแรมนะครับจำเป็นต้องใช้พลังงานพวกนี้เยอะมากขณะเดียวกันประเทศไทยเรามีแสงอาทิตย์อยู่เยอะ เราจะสามารถเก็บเกี่ยวเอาพลังงานแสงอาทิตย์อย่างนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง อันนี้คือเป็นความท้าทายของนักวิจัยของมอ นะครับ เพราะว่าเรื่องของงานพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมีความสำคัญ ผมทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยดีไซน์เกี่ยวกับเรื่องของการอุ้มแสงเนี่ยไว้ได้ดี โดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเกี่ยวกับเรื่องของ computer design เพราะฉะนั้นเองเนี่ย จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพลังงานแสงอาทิตย์ของอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะเก็บพลังงานได้ดี แม้กระทั่งที่ว่าขนาดว่าแสงเนี่ยในช่วง ชั่วโมงเช้าหรือชั่วโมงเย็นก่อนพลบค่ำนี่ยังสามารถที่อุ้มแสงได้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย การที่แสงมันลดลง ยังสามารถที่อุ้มแสงได้นั่นคือศักยภาพของตัวพลังงานที่เกิดขึ้นกับเทคโนโลยีทางวิจัยของอาจารย์นั่นคือเป็นเหตุผลว่ามันทำได้สูงทีเดียว ต่อให้พลังงานแสงมันลดลงนะครับนี่ มันเลยเป็นความภาคภูมิใจว่าในสเกลแรกขนาดที่เราต้องการพิสูจน์คือโรงงานกับโรงแรมเนี่ยเป็นจุดท้าทายว่าเอ้ยมันต้องการการดีลที่ใหญ่ และสามารถที่จะช่วยเขาได้จริง ๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งนี้พิสูจน์นั่นความหมายคือศักยภาพของอาจารย์เนี่ยกับผลงานวิจัยเนี่ยมันชัดเจนแน่นอน ตรงนี้เราจึงเห็นว่า ตามที่ดรวัฒนาได้ทำงานออกมาเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วกลายเป็นสิ่งที่ถูกยอมรับไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่กลับเป็นสามารถถูกยอมรับในสากลด้วยนะครับ ท่านได้รับรางวัลที่เกาหลี ท่านได้รับรางวัลที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นเองจะเห็นว่าคุณค่าของสิ่งที่ทำนะครับ งานวิจัยนี้มีคุณค่ามากๆ
ถ้าเราดูผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดนะครับ จะเป็นแบบแผ่นเรียบหรือแบบท่อแก้วนะครับ สังเกตว่าอุณหภูมิที่ทำได้เนี่ยอยู่ระหว่าง 40-60 องศาเซลเซียสนะครับ ในปัจจุบันยังไม่มีผลิตภัณฑ์ที่ทำได้สูงกว่า 100 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยเราพยายามพัฒนาตัว ผลิตภัณฑ์แผงรับแสงอาทิตย์ให้สามารถทำอุณหภูมิได้สูงกว่า 100 องศาเซลเซียส ซึ่งหากทำอุณหภูมิสูงได้เนี่ยเราสามารถที่จะไปใช้ในกลุ่มของโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มของโรงแรมก็ได้ คือเริ่มต้นเราเริ่มจากการติดตั้งจริงในโรงงานก่อนนะครับ แล้วก็ติด ระบบอีกแห่งหนึ่งที่โรงแรมเซ็นทารานี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะผลักดันเมื่อมีตัวอย่างการใช้งานแล้วเนี่ยเราจะผลักดันออกสู่เชิงพาณิชย์ ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
จากสถิตินะคะการใช้พลังงานของกลุ่มโรงแรมก็พบว่าพลังงานที่ใช้เครื่องปรับอากาศสูงสุดที่ 60% รองลงมาเป็นพลังงานที่ใช้ในการผลิตน้ำร้อน 30% และพลังงานที่ใช้ในการส่องสว่างอีก 10% การใช้พลังงานในกลุ่มโรงแรมจึงถือว่าใช้พลังงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการผลิตน้ำร้อนจากพลังงานไฟฟ้า ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเครื่องฮีตเตอร์ไฟฟ้ามีราคาถูก ติดตั้งง่ายใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย อย่างไรก็ตามค่ะ เครื่องฮีตเตอร์ไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างสูงค่ะทำให้เสียค่าใช้จ่ายมากในระยะยาวสำหรับโครงการวิจัยก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักนโยบายและแผนพลังงาน เพื่อผลิตนวัตกรรมแผงรับแสงอาทิตย์รุ่นใหม่ของคนไทย ให้สามารถใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยการติดตั้งระบบผลิตน้ำร้อนจากนวัตกรรมแผงรับแสงอาทิตย์ใน1โรงแรมค่ะทั้ง1แห่ง รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมอีก1แห่งค่ะ เพื่อวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์และศักยภาพของเทคโนโลยี ตลอดจนการนำนโยบายและมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรม ไปฟังเสียงของคุณมนูญวุฒิค่ะ ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่ ถึงวัตถุประสงค์ที่โรงแรมนำนวัตกรรมชิ้นนี้มาใช้ภายในโรงแรมค่ะ
กลุ่มเซ็นทาราของเรานะครับ ไม่ใช่เฉพาะโรงแรมในเซ็นทาราหาดใหญ่แค่นั้นนะฮะเราดูภาพรวมทั้งกรุ๊ปเลย ซึ่งนโยบายของเราเนี่ยก็คือนวัตกรรมอะไรที่ใหม่ๆ แล้วก็ เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเนี่ยเราจะนำตัวใหม่ๆเข้ามาต่อยอดและพัฒนาองค์กรของเรานะฮะเพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนในอนาคต ก่อนที่เราจะทำตัวนี้นะครับ เราได้ศึกษาข้อมูลร่วมกับทางฝ่ายวิจัยของมอ.ด้วยนะครับ แล้วก็ซึ่งท่านดร.วัฒนาเนี่ยก็มีผลงานแล้วก็สิ่งต่างๆที่สร้างความมั่นใจให้กับเรา ซึ่งเราก็ติดตามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ เราโชคดีนะฮะอย่างกับที่เรียนไปว่าถ้าเกิดว่า ระบบการติดตั้งต่างๆเนี่ยที่นำมาเนี่ยเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานเนี่ยครับ ก็จะสร้าง ประโยชน์ที่มากมายครับผม แล้วก็มั่นใจว่า เราสามารถที่จะ นำตัวนี้เนี่ย มาผลิต น้ำร้อนได้ครับ เราคาดหวังว่านะฮะ ภายใน1ปีเนี่ยเราจะลดค่าใช้จ่ายได้ถึง 500,000 บาท ทาง property อื่นๆนะฮะเซ็นทรา สาขาอื่นเนี่ย ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้นะฮะก็ให้ความสนใจกันมากนะฮะซึ่งคิดว่าเราก็สามารถที่จะ นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะกระจายออกไปอีก แล้วก็คงมีอีกหลายที่ที่จะทำตามเรา ถ้าเราสามารถที่จะลดต้นทุน 500,000 บาทตามที่เรียนไปเมื่อกี้ได้